ZAAB TODAY
คุณผู้ชมครับการดูแลตัวเองสำคัญมากๆนะครับวันนี้ผมมีหนึ่งหนุ่มนะฮะมาบอกว่าดูแลตัวเองยังไงให้มันดีนะครับตัวแทนจากบริษัทโนวาออร์แกนิกฮะคุณปอภาคภูมิสวัสดีค
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่
รับ
พี่ผู้ครับครับยาวยัง
ะ
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
เชิญเลยครับ
มาโอ้โหนี่ก๊อปปี้ก็เหมือนกันค้าไปแล้ว
เออ ต้องอารมณ์ดี
ไปไม่ถูกเลย
เออ
อ่ะวันนี้ขออนุญาตครับวันจันทร์เนาะวันนี้เอาโปรสงกรานต์ล่วงหน้าหยิบมาฝาก
เฮ้ยดีมาก
พี่ก๊อฟพี่ผู้คิดว่าไกลไหมไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกล
เพราะอะไรครับอาทิตย์หน้าคือสิ้นเดือนมีนาคม
ใช่ค่ะ
ฮะ
แล้วหลังจากนั้นจะเข้าสู่เดือนเมษายน
ค่ะ
แล้วหนึ่งในเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดในช่วงเดือนเมษายนคือเทศกาลสงกรานต์
สงกรานต์
สั่งตอนนี้เวลากำลังดีเลย
กำลังดีเพราะอะไรครับเหมือนพี่ก๊อฟบอกของจะไปส่งหน้าบ้านช่วงต้นเดือนพอดี
เออ
อืม
แต่ถ้าเราจัดต้นเดือนเมษาข้อเสียคือของมันจะไปส่งพอดิบพอดีช่วงสงกรานต์บางคนอาจไปเล่นน้ำสงกรานต์
ฉิวเฉียด
ค่ะ
ฉิวเฉียดไปวันนี้เลยขออนุญาตเอามาจัดก่อน
ครับ
ดีค่ะ
ยี่สิบสี่ มีนาคมครับวันจันทร์สบายๆใครเปิดช่องเก้าใครดู ZAAB TODAY อยู่เวลาคุณพ่อคุณแม่ช่วงสงกรานต์มันจะมีปัญหาคืออายุมันจะบวกหนึ่ง
อืม
อ่า
พอบวกหนึ่งสิ่งที่มันตามมาคือศีรษะจรดปลายเท้ามันจะมีปัญหา
ครับ
ค่ะ
หนึ่งในสิ่งที่มันมีปัญหามากสุดคือบริเวณหัวเข่า และเวลาคนมีปัญหาหัวเข่ากระดูกข้อหรือข้อต่อจะนึกถึงสองสิ่งคือไม่งาดำก็คอลลาเจน
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เป็นมิติใหม่ของการกินอาหารเสริมครับผมเอางาดำมา mix รวมกับคอลลาเจน
อุ้ย
ว้าว
เอางาดำมา mix รวมกับคอลลาเจน
ว้าว
ขอวิดีโอโรงงานขึ้นมาหน่อยคือไม่ใช่ว่าโรงงานไหนก็ทำได้โรงงานของเราชื่อเต็มๆคือโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนมหาชนแปลว่าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์เราจึงมีความเชี่ยวชาญในการผลิตอาหารเสริมและหนึ่งในการผลิตอาหารเสริมที่เราเชี่ยวชาญสุดคือเอางาดำกับคอลลาเจนที่เราถนัดสองเรื่องนี้มา
ค่ะ
mix รวมกัน
สุดยอด
ค่ะ
นั้นงาดำช่วยเรื่องอะไรครับกระดูกข้อข้อต่อและคอลลาเจนช่วยอะไรครับเราหยิบคอลลาเจนประเภท type two ช่วยเรื่องหัวเข่าโดยเฉพาะแปลว่าถ้าคุณกินกล่องนี้คุณจะได้ประโยชน์ทั้งกระดูกข้อข้อต่อและประโยชน์จากหัวเข่าโดยตรง
ค่ะ
ปกติหนึ่งกล่องใหญ่ๆแบบนี้ราคาขายคือห้าร้อยเก้าสิบบาทมีสามสิบเม็ดหรือสามสิบแคปซูลสองกล่องอย่างต่ำคือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทวันนี้โปรสงกรานต์ล่วงหน้าเอาใจคนที่จะกลับบ้านช่วงเดือนเมษายนเนาะสองกล่องผมปรับราคาเหลือแค่พันเดียว
อ่
อุ๊ย
พันเดียว
า
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้สิบ อ่า สิบสี่นาฬิกากับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีโปรนี้ผมอยากให้โทรก่อนสักบ่ายสองโมงครึ่ง
ค่ะ
ฮะ
ใครโทรมาก่อนบ่ายสองโมงครึ่งผมมีของแถมให้ด้วยเบิกของแถมล็อตที่หนึ่งและวางไว้ในรายการเนี่ย
อะไร อะไร
เฮ้ย
ในงบพันหนึ่งนะ ผมไม่ให้สองกล่องครับผมให้งาดำเพิ่มกล่องที่สามกล่องที่สี่กล่องที่ห้าและกล่องที่หกครับเป็นหกกล่องรับประทานได้หกเดือนจ่ายแค่พันเดียวครับ
ฮะ
เรื่องจริงเรื่องจริงพี่ก๊อฟ
เฮ้ย คุ้มมาก
เอางั้นเลยเหรอปอ
เอาอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลยตกใจจริงไหมครับเนี่ย
สุดยอด ตกใจจริงดิ
ตกใจจริงหกกล่องพันพี่พูดว่าโอเคยัง
โอเคมาก
แต่ถ้าผมบอกทั้งสองท่านว่าผมมีของแถมให้อีก
เอามาเลยเอามาเลย
อ่ะเบิกของแถมล็อตที่สองมาเลยครับและขอ
ครับ
โอ้ยตายแล้วช่วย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 มามาค่ะ
อนุญาตกล้องจับมาหน่อย วันนี้ใครที่ดูรายการอยู่โทษนะครับนอกเหนือจากพันหนึ่งได้งาดำหกกล่องกินได้หกเดือนแล้ว
โอ้โห ค่ะ
ผมขออนุญาตแถมรังนกและเป็นรังนกแท้
อุ้ย
ให้กินฟรีอีกหกขวดปกติหนึ่งขวดที่เห็นบนหน้าจอขายอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
หกขวดประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
ครับ
และให้ดูความพิเศษของรังนกแท้ของเราครับขอส่วนประกอบขึ้นมาหน่อยหนึ่งเราจดแจ้งอยคอเป็นรังนกแท้เพราะเราใช้ส่วนประกอบที่เป็นรังนกแท้
ค่ะ
อืม
สองเราใส่นานะที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเข้าไป
ครับ
สามเราใส่คอลลาเจนลงไปด้วยและให้ฟรีหกขวดหมดหน้าจอสิบสองชิ้นจ่ายแค่พันเดียวอ่ะถามความรู้สึกของสองท่านว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
โอ้โคตระคุ้มค่ะ
โคตรคุ้ม
ใช่
อยากให้จับจองเลยคือซื้อฝากพ่อฝากแม่ซื้อให้ตัวเองอันนี้
จริง
คุ้ม
เหมาไปเลย
ถามแล้วรังนกประโยชน์เยอะนะคือเวลาคนไปเยี่ยมผู้ป่วยก็หยิบรังนกไปฝาก
ใช่
ครับ
ค่ะ
เพราะมันช่วยเสริมภูมิให้กับคนที่ร่างกายอ่อนแอคนที่ร่างกายปกติกินรังนกแล้วมันจะเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็สังเกตว่าทุกเทศกาลครับทุกกระเช้าที่คุณเห็นตามห้างจะมีรังนกเป็นส่วนประกอบ
เออ
ค่ะ
อืม
แล้วใครที่กินรังนกเป็นประจำต้องรู้เลยว่าขวดหนึ่งอ่ะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหกขวดที่แถมไปคือประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
ครับ
หมดหน้าจอจำง่ายๆครับแบงค์พันใบเดียวเมื่อกี้พี่พูดยกรังนกหนักไหมครับ
หนักค่ะ
อ่ะเอาวันนี้บริการส่งฟรี
ว้า
อุ้ย
และบริการเก็บเงินปลายทางบริการเก็บเงินปลายทางขอขยายความนิดหนึ่งครับบางคนไม่สะดวกจ่ายวันนี้
วส่งฟรีอีก
ยี่สิบสี่ มีนาคมไม่เป็นไรของถึงหน้าบ้านระบุวันก็ได้เช่น สามสิบ มีนา
ครับ
ค่ะ
สามสิบเอ็ด มีนา สามสิบสอง มีนาได้ไหมพี่ก๊อฟ
คุณคุณมาจากไหนเนี่ยคุณปอคุณเอามาจากไหนอ่ะ
ไม่มี ไม่มีสามสองมีนาไม่มี
เออสามสองมีนา
นี่จะก็คิดตาม
หนึ่งเมษาต้นเมษาได้หมดเลย
ครับผม
ค่ะ
อ่ะวันนี้ใครดูรายการอยู่ผมย้ำว่าบริการส่งฟรีและบริการเก็บเงินปลายทางใครสนใจเบอร์อยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ครับไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครเปิดช่องเก้าผมขออนุญาตให้โทรก่อนสัก สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับเหลือเวลาอีกประมาณหกนาทีครับตอนนี้บ่ายสองกับอีกยี่สิบสี่นาทีหมดหน้าจอแบงค์พันไปเดียวครับงาดำหกกล่องรังนกแท้อีกหกขวดหมดหน้าจอแบงค์พันบวกส่งฟรีครับใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์
ครับ
สองครับศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะปกติพันเดียวได้งาดำแค่สองกล่องแต่วันนี้ผมเพิ่มมาอีกสี่กล่องเป็นหกกล่องช่วยเรื่องกระดูกข้อข้อต่อและหัวเข่าและผมให้รังนกแท้นะครับบำรุงร่างกายเชิงลึกอีกหกขวดใหญ่ใครสนใจบทหน้าจอคือ สิบสอง ชิ้นจ่ายแค่พันเดียวและผมบริการส่งฟรีใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ครับหลายคนกำลังตัดสินใจอยู่ฝากพี่ก๊อฟกับพี่ผู้เชิญชวนแฟนรายการหน่อยว่าพันหนึ่งช่วงสงกรานต์มันคุ้มขนาดไหนสำหรับดูแลตัวเองครับ
คือผมจะบอกว่าเนี่ยราคาเนี้ยคุณหายากมากเลยนะเขาไม่ได้จัดบ่อยๆ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วผมชอบมากที่เขาจัดเป็นโปรก่อนสงกรานต์
ถูกต้องครับ
อย่าว่างี้นะคุณสั่งเนี่ยนะคุณให้ไปส่งที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เลยก็ได้
อ่า
คุณ
อืม
ใช่
ไม่ต้องแบกไปต่างจังหวัดอ่ะ
อ่า
ค่ะ
เนี่ยมันก่อนสงกรานต์ไงมันมีเวลา
ครับ อ่า ถูกต้องครับอ่ะขอโปรไว้เลยนะครับอ่ะครับผม
แอบถามเพิ่มเติมแทนคุณผู้ชมว่าสายหนึ่งเบอร์หนึ่ง จำกัดเซตไหมอะ
ไม่จำกัดวันนี้
อุ้ยเหรอ
แล้วส่งฟรีทุกที่ไหม
ส่งฟรีทุกที่
โอ้โห
เหนือใต้อีสานตะวันตกตะวันออกให้หมดเลยครับ
อ๋อ อู้คุณผู้ชมเองนี้ต้องจอง
เฉพาะภายในประเทศนะ
นะ
สุดยอดเลย
โอ้ต้องเอาแล้ววันนี้คุ้มจริงๆวันนี้ราคาดีที่สุดเท่าที่เคยจัดโปรมา
ครับ
จริง
เลยอืม
ถูกต้องอ่ะดังนั้นใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอแล้วก็โปรอยู่ด้านหน้าหน้าจอเรียบร้อยคือ
ครับ
งบพันหนึ่งคืองาดำหกกล่องรังนกแท้อีกหกขวดใครสนใจคือแบงค์พันแค่ใบเดียวย้ำว่าพันเดียวและเราบริการส่งฟรีครับใครสนใจโทรครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับก่อนเปิดโปรรอบที่สองให้ดูโรงงานของเราอีกสักหนึ่งรอบโรงงานของเราย้ำนะครับว่าถ้าไม่ใช่โรงงานไปเองเหมือนพี่ก๊อฟทักอะไม่มีสิทธิ์ทำราคาแบบนี้
ครับใช่
และโรงงานของเราเป็นระดับมหาชนมหาชนแปลว่าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์
ค่ะ
เราจึงทำราคางาดำหกกล่องรังนกแท้อีกหกขวดได้ดังนั้นใครที่เปิดช่องเก้าและดูในส่วนของ ZAAB TODAY อยู่วันนี้หมดหน้าจอพันหนึ่งยังไงก็คุ้มครับอ่ะขอโปรรอบที่สองขึ้นมาเลยครับผู้ชมครับเหลือเวลาอีกประมาณไม่กี่นาทีนะครับก่อนเราจะดูรายการต่อผมย้ำท่านผู้ชมแบบนี้หมดหน้าจอคุณจ่ายแค่พันเดียวครับงาดำหกกล่องรังนกแท้อีกหกขวดใครสนใจแบงค์พันไปเดียวครับศูนย์
ครับ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะงบ หนึ่งพัน บาทแรกก่อนงาดำหกกล่องกินได้หกเดือนหรือว่าครึ่งปีดูแลพวกกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าและก็ให้รังนกแท้บำรุงร่างกายอีกหกขวดใครสนใจแบงค์พันไปเดียวครับเบอร์อยู่ด้านล่างจอศูนย์
ครับ
สองครับศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดและวันนี้พิเศษใครเบิ้ล หนึ่งพันสอง ชุดเรามีคอลลาเจนแถมให้อีกสามถุงใหญ่
อุ้ย
หนึ่งชุด หนึ่งพัน ครับงาดำหกกล่องรังนกแท้อีกหกขวดเบิ้ลสองชุดมีคอลลาเจนให้กินฟรีอีกสามถุงใหญ่หนึ่งชุดหรือสองชุดผมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับศูนย์
ครับ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางกับโปรสงกรานต์ล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ครับ
เอาจริงนะ
คุ้มมาก
ครับ
เวลาเจอปอเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ผมรู้สึกเขาเป็นซานตาคลอส
ซันตาคลอส
มาให้ของขวัญ
แทบจะเอามาแจกอยู่แล้ว
เออจริง
ใช่ใช่
เหลือเกินจริงๆศูนย์สองอะไรนะ
จริงจริง
ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับ
ศูนย์สองอะไรนะ
พอแล้วครับศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับอ่ะทั้งรายการเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โทรกันเลย
ได้
พอแล้วพอแล้ว
นะจ๊ะ เออเพราะว่าพันหนึ่งบางทีไปซื้อของอย่างอื่นไม่ได้อะไร
จริง
ถูกต้องครับ
นะบางทีไปลุ้นโชคลุ้นอะไรไม่ได้แต่เนี้ยพันหนึ่งได้แน่ๆได้สุขภาพด้วย
ใช่
ใช่
ขอบคุณพี่ปอ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
มมากๆนะค
พี่ผู้ขอบคุณพี่ก๊อฟขอบ
มากครับ
ะ
คุณท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับพักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ